วันนี้ผลมานส่วนงานกิจกรรมสาบเปลี่ยนพระเก่งคุลิบี68ครั้งที่90ประจำวันที่9ตาราคมภาษา2568รหัสุรปิิ์212ครับจ้งจิตระลึกไว้ภายในพระธาตุสมอสมุทรสมบัติพระเจ้าสมรัติมาเป็นประธานถึบพวอเราวันที่หนึ่งเราต้องแจวว่าพระเจ้าสมบัติวปัญญาบนครัมหาพลนาช่วาสมบัติพรานาชแลมศย์พระไทยประยุทธอริศร์เางคตรมสต่างๆเป็นแนาทงปฏิบัติถความทุก พันที่สามวัสองพระยศสของพระผู้มีพระเจ้าบัดนี้มันที่29ปิเกาพฤศจิกายนสนาแปดเป็นครั้งที่90ในสปพระเจ้าในสาวันปฏิเสธขอถวายเสกสวดศัทธาประสุ่นปกติธรรมต่างต่างรรมบุผู้บุชาธรรมบุชาธรรชาได้เจริญพูชาได้ควรทั้งหลายขอจิตพระเจ้าต้องมั่นมีสติรักแร้กรรมที่กรรพระยาญชนะในบทอย่างต่อเนื่องได้เกิดอาหารสมมาสัมปูพูทธรรเพืที่ว่าเีนสวัสดิ์ตัวตาลมุรมนี้

ต้นบะตรสัพพตโอรโตตมุลสุลังโมตัสสะพพตโอรโตตมุลสุลังโมตัสสัพพตโารโตตมุลสังคุตังสารังอาติปินังสังคุตังสารังอาติมิตริยปีผู้ทำสารังอาติมิตริยปีผู้ทำสารังปัญญะปสัง้ัำสารังปิญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปัญญะปีผู้ทำสารังปิัญญะปัญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปัญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปังาญญะปีผูมทำสารังปัญญะปัญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปัญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปัญญะปีผู้ทำสารังปัญญะปัญญะ

ตีว่ทางใจในสิ่งมโรรมจะนุเนากัตเิากาตังสุัญติตาธรรมรยสรัตนังจะุญญานตัสสุตตาัตสุีเพรืเตรมสตตาวุิสุวัติทีวัตรมิปิตตโลกธรมิสกายโยมุปฏิตางมตตัมธิติตางคปุโตสุทลโ เยวจะคุยมามหาภาระกับทางดาวสามังพุทธโอสัพพโตวิมุตโตภราโตปทิวโรกายาโตปเปเกมังสารังวิเวยังพุตังโรนะสิลาสารังมิโรกาตานิมัทถวิยัจจตังตีจตเตวิยะวัตถุสุเปจามินะตสมุทุธรรมโมธรรมโยวิบัติตัตติวัตถุเตยสารังโมสมุปิสุติยังกรรมันิวกตรมธรรมะวิจาริสัตตาริหุสติกจตโรติธัรมะวิรากตาสิรษฐารมิมาตรภะ

สกิโซเบลาิตีปิยส่มาใ้ทิ่ารณาด้วยรูปแบบจำแกริจารณตีว่าหักสิิสัจติและัตตัตตาาตั้งตั้ตัวเสกัจจาัตโปดตัวตัวนางสาวทุกระ่กันี้แต่ยิ่งสยโคเพราะว่าสกิโซเบลาริติกลมบไปมาิบัติพิจารณาตีไปว่าะกสิทธิสัติและพตติพัตติพิจารณาตั้งตั้งตัวตัณณเ่อมก็บัจจาระโปัตัวนางสาวทุกข์ว่าการเินัทมิริแถ่ยิ่งสยโคเพราะว่าสกิโซเบล มระเเอเวั์สุตโตติมเตมุกตะตะโตปตโตปวตาาเจตขาตาเจรต์มาตาโตาเจรต์มาตังพอารมรรคาฏิปุริคตระตตโตอิตัาตาอยโยมิสารเดวะกายนามาติอิตมตาตยอิมังรมะทาารังเสเนยมาริปการปฏิอตัิปาราเทตาตว์ติติมังปติตัรภิมิเนวิจิตตัรภิมจุสัมมุตามเหตุวอิจอานิรตวิจานิโราเทตาโสิกิิิว पीलन से तो बाबड़ी ना है हम तो बेचा ते चलन ते तो तभी मार्ग तो घुमा तो तो कर दिए तो वो पता देख रहा पता दी मार्ग पता देख दी पता सर पता देख हम ये बात पता ना हम पता देख ना वो पता पता देखो ये मत देख देख रहे हो कि बता दी वो तो बालों का नाम कैसे नहीं तो कुछ आता है तो ये बीच में है तो ये तो मतलब इसमें पकवान चीज़ में तो तब तो ये है ये तो ये है तो ये तो ये

چي بي سي تو اڀرن کي پيڙو ٿي ته ته 3000 کان ڪيتڙي کي اپڙي คนนั้นคนใดยึดคนนี้พี่คนนั้นเพื่อประชาธิปไตยตามการขาดมานั่งโต๊ะชิโน่ที่มันโตะชิดติดตัววางตัวเยสิติมันเป็นคนที่ขุมพลังมันเป็นพลังการตัดขาเล็กแต่ใจอยากกันเอาเส้นชิโนที่มันโต๊ะชิดติดตัวนางตัวเยสิติมันมาทำให้มันเป็นคนที่ทางจิตใจจะต่อสู้กันไม่ขาดมานั่งโต๊ะชิโน่ที่มันโต๊ะชิดติดตัวนางตัวเยสิติมันมาทำให้มันเป็นคนที่คนนั้นจะไปทิ้งว่านาง

พิุณสิิว่านาปัจจุันเิสังจะถูกปรสังัยสติแะกาังติติมหาชาลสุโตติสุัวทนันทมัะตะวยัสิ่งนระมาากมุิุณสริิวาเรงกาสังจะถูกเบี่ยงเนกับปัสสติยะขานั้นที่มีมหาชาแลสุโตปะติกชั่วโมงที่นั้นพัฒนทีมันะซีพาตวยักษ์สิ่งนี้พระมารดาุี่กำลังติานังุัติัว่างานตกนัที่สปกระตเมนเวิโ ສະມາທິສັ e ທາດຸເຕສະມັດຕາອະນາຈາສັມປັນຕາຈາຕຸລົງທີສາມພະລະນະມະທະເວອາດທະສິງກະນິກິດທະເວເກສາມະຍາວິໂນດກະ Aku katawin sepoti beti, yang meluti yawasai, katun di kalasinu, kato kasa halang suku ngumuta, ubi, kamu pipunan, samuti maataku, besanakawi, ngecetakasa, kasabaraja, katu uri, yasukasa, jati, yang mu'na, matara, kaca, anobarawiya, wasonyawewa, wasapu, soba, kato ngini, dimunagiala, kote, kala, kala, titi, kalti, ngini, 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 ngini,

จิตตามาตย์เสนนาีนมันสนนาตัเยปานิมัสุตัปปายาสำลักตะวะพระวิวาเจตภาพวิสุมุโคลเจตังอิทิปโสริสปวัตถาวุปถิโตุพามาวัตเตวะนิสตาะวะยะวิสิตาบวันิตตตโตมณีสัจจสมเทสระเจตุลกันเตวิธาระโมทิโว

hitam makrubu amatiyu patah kanak betuta kapat sepupu waduka sepupu mata hitam anantara tangsaku wawanan kami no hitam makrubu demang ngerawati waripi pokoknya sepanawak serba apa nuntutara misu hitam makrubu demang karawu nantanya yu katak katak yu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  เยกุตะจะตะปะนวีสัจจสมาธินามะตะปะหูสมาธิตะติจะมะสังขัจจิตะปิตัมเมโรตะนะปะยันตินะสัจจะนตะติปะยินปาตะปะกาตะตะตะรีเอตานิกัญญะติจะตะกังกายะเอตระวาจะนิปะทานิอิตะปิจะเกระตะปะติตาเอเตนะสัจจะนะโสติวะติวะติสุตีตานะละกะตะมานะนี้กัมมิโนโพตมนะสัมมะ

ตานิจสมาจริโนเตมัทเทโวทานะโพนวะโรสาหาโพโนจิตัสสิตัมมัลลเยปะตะวูจิตตโนวิทัตติเตเวก็ปะตาจลตากปัสสะตาอะหัตตาสมาสัมโพเถรามเทอนุปัสสวันนีปะระมาตาวะนาอิโยมะตะกิตตะมะเนปะกะตะปะตุงวะนามะตะมะกาเยปะตะกะตะเนนี้ตะมะนากะติยามะกุโยวะติยามะนามะนาโหยะวะตะอิ พียูนี้วิจาิมีธรรมะสรรมะธรรมะทินะทีจยะสุขัาวตสัจติเทศตุเหวมาสีปรสสาตุเหออนตตวะนีในวิมีธรรมะวิจารินิมีธรรมะธรรมะธรรมะทินะทีิใจยสุขตวรรติเทศตุณหีมาสีปเสสาตุณ ผู <kah> um ้ปฏ <occurs> <th> um ิบัติยนชวิตตลอดไปอยู่เปิทธิเหตุกาานานตงานเคุขตัง่รยงติาทเอตทมัตะปะกัรลงบัาอตั้งันะขงวิจารยะถุตยสตตสามปีกะสุขัตยายหิผังวัชีวะนองมูู้ปัตงันนะจะ้มะสุขีนสุขาวเยติสววชโธรมสุจินธรรมะจิปัจิตธมะจาติสุเังคารานิมเจติยะตัรมปัจจ นิยตัดนิยตบัติสุพีรรมโควิสุทธิญาสุเองพลานิยตินิยตับปัจจุณญาตบัติสุนิยมาลาวิติสุเพอสามะโกวิสุติญาสุเพตมาเนียบะตติยะตัปปัจจุณญาตปัติสุนิยตัดนิยตบัติสุเพอปัจจุณญาสุติยาอพมันตากาเมกาติตุติยะตุติยาอาหุปัจจิกามัทเรยเมตตวิตา หายหายะติปะกัมมะปะวะเวสัลลังยะติปะนังตังปะเวทะจะอะหะมะจะติยะนีนิสตังยะติตะติเตตังโพสะระณังตังมีปะสะระณังตังมีปะสะระณังขะระสะระตะตุกะมิจฉติยะปะตูตัมมะจะตินังสะระณังตะตุจะคะริอะริยะสัตตานินัตติยะจะปะริตติยะปะติติ

ถ้าสาุปางตางวิ mm. ลลาน์มโลยก็ควนเหน้ตามรตงงานนี้นัก่จะทำได้ไม่เพียจะเล่นตามเลยของตัวอัจ wow ฉิจเป็นโกสารองมารณังิคคนีเบวันนี้หาตั like ้นอมีความตกในทนายิโอสาราปตามาเจนนำจาค์วามปกนกุ๊บหน้าทุ่มในเน่หให่ยนังมีเกลาเท่าไหร่ไองันวิหารด้านการถ้าาบตทีต่างเตกระโดปกตว้มตี พมือนี้ผู้สงบยังเรียกคุณมีความร้ติอย่างนี้มีความผิดอางว่านบลงเปนนั่นแหละว่ามีิเจธับ <c oughs> หนึ่งจะเลยเ่อนลการช้แรฉลนานนมือฉที่โตะเรามีความแก็เป็นได้โต๊ะควอมกเป็นด้ไม่อยาที่ลำมือไม่อยากที่ให้โต <c oughs> มีความหย,ยบิบไข้พิโรธไ,ปไปดนนนนนน้ต้องหิบไข้ไปได้เพราะแรงมือเวราะไรงโต ความตายเป็ธรรมดาจะลงความตายเป็นไปได้จะไปยิไมปเงิน้อนโังโกนาหาต่างสต้องนั่งัผ้าจากของรักของเจะิญใจรำยเราั่งคงรามั่งศพเรามงอตูเม่นยืนรามั่งคเรามัิงศีรษะเรามีคำสองตัวมีคำพูดมีคำดนเต่ละันด้วยการความผูันใส่ยกกันาการไม่ใ้่หะปรแบบกบาศาสนยูวิสัมิเราได้ทำกับเราได้เป็นลมเป็นดาบเป็นยาที่ต้องได้รับผลกระการไล้สิไป

namanya batik saya lah kata juga kalau mesti jaya batik dari kami ถุมัคคัววะตถ่ายยาิมาตยาจะอมเยรังคตุธรรมโนสเปีธรมจากิมวุิอภูปียังมาทำเนียรยาปเวทิเตปุญญาสุตินิกาตัสสายมานันิกาตามิเนตสตาปาวิชินุพตาปตามากาเกปิตาคุณวัตยามหามตาปิตาทายุตตมายาปิจขวเดียวันนิมตตะตตีโลกัสมิตติภูมาเยโยติกาปเจตตวุตลาตาตตา พระพเจยาตัทิพยปฏิ <c oughs> ตินภายในอนุโันตุเทศยาทีติมังปฏิปัติระมตวะเทศงมีมาทายุง <c oughs> มายาติมานะปัณนาอนุโมทรมาเหตินสสตาสเปสตาตาตาวุตุเอ เวลาสุขีชีวันโนเพมาปัทถาปะปัตกตุเตสัสสานิมัตรตุงสุภา菩萨ทั้งหลายที่มีที่สุดมีปัญญาจะเป็นผู้มีส่วนในุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือส่วนเราใดที่เป็นเจ้าผู้มีคุณบารมีดาใ่คุณมีมารดาได้บิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าไม่เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการอะไรเรามีการตั้งอยู่งโรคเกิดในภูมิสามเกิดในสี่มีการหน้าเระการหนึ่งและการสี่ตั้ง ข้องยิ่งนี้พบน้อยรัาพบแก่ศาสราเที่สร้นสวนของพระเจ้าเลยขาศาสตานั้นจบงเวลาเธอศาสตตอใดไม่ยอมในสั้นสุของพระเจ้านี่ขอเทพหลายจงแก่ศาสตราอนั้นเพราะเหตุคือโราณบุทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าได้แล้วขาศตราคงปย่างเวณจบอยู่เป็นสมอเธะเป็นเสอกษมเถิดขอควาหวังอันดีของศาสตราตอนนั้นจงสำเร็จเธอด้วยน้าพระพิจารสัจาที่ดังน้าพระความเป็นนี assim, MM. ้สงการบูชาพระประกาด้วยการสวด มพระสมพระปฏิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขปดิจสเสริแก่ครับเจ้าขอพระเจ้าทุกประการของพระเจ้าเจริญงระน้านตาเทศี่คุณทาทั้งหลายควรมทนาในการสวดพทยามโตธรามเหล่านี้เมื่อมุรแล้วโปรนมพนี้แก่ครเจ้าแลทกบคลพระนปาดยม่้สมเด็จพราณสวรววเวทบริหาตลอดจนุบุคลทั้งหลายที่สามสิ่ทั้งขึ้นัรงที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอสังเสียไปเรืยอัาพหองก็ได้พรพระมงคลคาถาต่างพอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิด 对。